เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อยต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยแทบจะลืมไปเลยนะว่ามีนักเตะลูกครึ่งไทยอยู่หนึ่งคนที่กำลังฟอร์มดีมากๆนะครับในลีกเยอรมันผมกำลังพูดถึงนิโก้นิโคลัสมิคเคลสันนะครับที่ล่าสุดเนี่ย มีรายงานออกมาว่าดาวเตะลูกครึ่งไทยนอร์เวย์เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงพีคเลยกับต้นสังกัดในลีกบุนเดสลีกาทูอย่างเอเวสแบก รายงานกันแบบนี้นะครับว่านิโก้เนี่ยกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของสโมสรไปแล้วนะครับเพราะว่าข้อมูลยืนยันชัดเจนว่าในห้าเกมหลังสุดเนี่ย ตัวของนิโก้เนี่ยได้ลงสนามกับทีมถึงสี่นัด โดยเฉพาะในนัดล่าสุด ที่เจอกับไกเซอร์ซาลาเทน นิโก้ลงตัวจริงเก้าสิบนาทีนะครับแล้วทีมก็สามารถเอาชนะคู่แข่งไปสามประตูต่อหนึ่ง ส่งผลให้ณปัจจุบันเนี่ย ต้นสังกัดของนิโก้อย่างเอเวสแบกเนี่ยรั้งรองจ่าฝูงของลีกนะครับมีสามสิบแปดแต้มโดยแพ้ไปแล้วสี่นัดจากยี่สิบเกมในฤดูกาลนี้ ซึ่งสามจากสี่นัดที่แพ้นั้นนิโก้ไม่ได้ลงสนามเลยนี่คือตัวเลขสถิติที่น่าสนใจนะครับ รวมไปถึง นิโก้เองเนี่ยมีโอกาสสูงนะที่จะพาต้นสังกัดเลื่อนชั้นไปเล่นในลีกสูงสุดของเยอรมัน ทำไมผมถึงพูดถึงนิโก้เพราะว่าตอนนี้ข่าวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเราเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็ต้องบอกว่าข่าวส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของอัปเดตทีม ยู ยี่สิบสาม เนาะแต่พอมาพูดถึงนิโก้กับปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย ด้วยความที่เออผมก็เพิ่งเพิ่งพูดถึงนิโก้ในปีนี้เลยเนี่ยแล้วมาดูสถิติก็ชัดเจนว่า จิ๊กซอว์ตรงนี้แหละถือว่าเป็นกลจักรสำคัญเลยโดยเฉพาะในเกมเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ที่ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามเจอกับเติร์กเมนิสถานในการตัดสินอนาคตเอเชียนคัพว่าจะได้เล่นรอบสุดท้ายหรือไม่ ถ้าทีมชาติไทยมีนิโก้เนี่ย ผมว่ามันจะเป็นความแข็งแกร่งที่ดีเลยล่ะนะครับแล้วก็อย่างที่บอกองค์ประกอบโดยรวมนะวินาทีนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นแผนออกมานะเพราะว่า นี่ก็อีกประมาณเกือบไม่ถึงไม่ถึงสองเดือนแล้วล่ะนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละพอเห็นนิโก้ฟอร์มดีนะครับเห็นนักเตะในไทยลีกหลายๆคนที่ก็โอ้โหยังอยู่ในมาตรฐานที่โอเคอ่ะ มันก็ทำให้คนดูฟุตบอลทีมชาติไทยอ่ะมีกำลังใจขึ้นมานะ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับพอเห็นข่าวนี้ต้องรีบนำมาเล่าแล้วมาขยายให้คุณผู้ชมฟังเลยเพื่อที่จะเข้าสู่ประเด็นใหญ่นะครับนั่นก็คือทีมฟุตซอลทีมชาติไทยของเรานะครับเผลอแป๊บเดียวนี่วันที่สามกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นี่เราจะลงสนามในรอบแปดทีมสุดท้ายเจอกับอิรักแล้วนะครับ รายงานกันล่าสุดแบบนี้ครับ ต้องบอกว่าได้แปดทีมครบแล้วนะครับและผลการประกบคู่ในรอบแปดก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเส้นทางของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเราครับ เจอกับอิรักในรอบแปด ถ้าหากทะลุเข้าไปถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับหรือรอบรองชนะเลิศเนี่ย ก็จะไป รอพบผู้ชนะระหว่างอิหร่านกับอุซเบกิสถานถือว่าสายข้างเรานี่แข็งเป๊กเลยนะแข็งมากนะแข็งมากขณะที่อีกสายหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าโอ้โหก็ ก็งานเบาอยู่นะเพราะว่ามันก็มีอินโด ที่จะต้องมาวัดกับเวียดนามว่าใครจะเข้ารอบรองชนะเลิศแล้วก็มีญี่ปุ่น ที่จะเจอกับอัฟกานิสถานเอาตรงๆตามเส้นทางแล้วผมว่าไทยเจอกับสายที่ค่อนข้างหนักนะครับเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่มแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ในรอบนี้นะครับมันไม่ได้มีเรื่องของการคว้าตั๋วไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกแต่ภาพสะท้อน มันก็ทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะว่า ในช่วงหลังเนี่ยตามสถิติที่มีการเปิดออกมา การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียในปีที่ไม่ได้ลุ้นไม่ได้ลุ้นตั๋วไป ฟุตซอลชิงแชมป์โลกเนี่ยส่วนใหญ่ไทยเราจะเรียกว่าอาจจะไม่ได้เข้ารอบลึกเท่าไหร่อ่ะอย่างย้อนไป ปี สองพันสิบ นะครับที่อุซเบกิสถานตอนนั้นนี่ไทยตกรอบแปดนะครับแต่ว่าในปีถัดมาปี สองพันสิบสอง เราก็จบอันดับสองเลยนะครับแล้วก็ได้ตั๋วไปชิงแชมป์โลกด้วย แล้วก็ในปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ไปเล่นที่เวียดนามปีนั้นเราก็ หล่นรอบแปดนะครับแต่ว่าอีกสองปีถัดมาที่อุซเบกิสถานเราก็จบอันดับสามแล้วก็คว้าตั๋วไปฟุตซอลโลก หรือในปี สองพันสิบแปด นะครับที่ไต้หวันเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราก็จบอันดับแปดนะครับ แต่ว่าในสองปีถัดมาปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขายกเลิกเพราะว่ามันมีโควิดนะครับแต่ไทยก็ได้ตั๋วไปฟุตซอลโลกอยู่ดีนะครับ แล้วก็เอาในใกล้ๆเราก็ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เราจบอันดับสี่อันนี้อันนี้ผลงานดีแล้วก็มาที่ประเทศไทยชิงแชมป์เอเชียครั้งก่อนที่จะถึงที่อินโดเนี่ยเราก็จบอันดับสอง หมายความว่าในชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก เนี่ย ก็น่าติดตามนะครับโดยเฉพาะโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามถือว่าเป็นโค้ชไทยในรอบหลายปีเลยนะที่มีโอกาส จะพาทีมชาติไทยทะลุเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายคนล่าสุดที่ทำได้ที่เป็นโค้ชไทยในรายการชิงแชมป์เอเชียต้องย้อนไปที่โค้ชพัทยาเปลี่ยนคุ้มเลยนะครับ เมื่อปี สองพันเจ็ด นู้นเลยอ่ะโอ้โหเกือบยี่สิบกว่าปีได้อ่ะ ดังนั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งเกมประวัติศาสตร์ที่น่าจับตามองแหละนะครับแต่ถ้าถามว่าไทยมีโอกาสเข้ารอบไหมผมว่าการเจอกับอิรักก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ อิรักถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวโดยล่าสุดครับทีมฟุตซอลไทยของเราลงฝึกซ้อมเข้มนะครับเพื่อเตรียมตัวเจอกับอิรัก โดยข้อมูลก็มี รายงานออกมานะครับว่าณตอนนี้เนี่ย นักเตะทุกคนอยู่ในสภาพความฟิตที่สมบูรณ์ นะครับแล้วก็ สถิติของไทยในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ในครั้งนี้เนี่ยคนที่ถูกพูดถึงเป็นพิเศษก็คือเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเนาะเพราะว่าล่าสุดก็มีการเปิดเผยตัวเลขออกมาว่า นักฟุตซอลไทยที่ยิงเยอะสุดในรอบแบ่งกลุ่มฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียเนี่ยนะครับก็คือเจ้าเม็ดแหละห้าประตูแล้วก็ไล่เลียงมาที่วรศักดิ์ศรีลังไพโรจน์หนึ่งประตูสราวุธพลาพฤกษ์หนึ่งประตู อิทธิชาประภาพันธ์หนึ่งประตูแล้วก็กิตอรัญศลักษณ์หนึ่งประตูนะครับ ถ้าให้วิเคราะห์นะจุดๆนี้นะครับเดี๋ยวว่ากันยาวๆแต่ผมว่าเรา เราสู้อิรักได้แหละนะครับอยู่ที่โอกาสและจังหวะนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าโค้ชหมีเข้ามาครั้งนี้เนี่ยหลายคนก็ดู เห็นชัดอะว่าโค้ชหมีก็มีฝีมือในการคุมทีมชาติไทยมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกการแก้เกมอะไรต่างๆก็น่าสนใจแต่ก็ถือว่าเป็นด่านใหญ่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ฟุตซอลไทยของเราก็ใช้ในส่วนของกุนซือนอกมาโดยตลอดครั้งนี้ในชิงแชมป์เอเชียเนี่ยกลับมาใช้โค้ชไทย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้หรือไม่ก็ย้ำกันอีกรอบนะครับไทยพบกับอิรักเนี่ย จะแข่งขันในวันที่สามกุมภาพันธ์ เวลา สิบห้านาฬิกานะครับช่อง บี จี Sport จะถ่ายทอดสดให้ได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ ไหนๆพูดถึง บี จี Sport แล้วโอ้โหข่าวนี้ไม่พูดไม่ได้ ข่าวใหญ่ของจริงนะครับใหญ่แบบโอ้เป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆฟุตบอล ลีกอาชีพของญี่ปุ่นหรือ เจ ลีก นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย ทาง บี จี ได้ประกาศนะครับว่าคว้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดอย่างเป็นทางการของการแข่งขัน เจ ลีก หนึ่งร้อย ปี Vision J League นะครับที่จะยิงสด รวม ยี่สิบ นัดนะครับแถมยังมีการแข่งขันใน เจ สอง เจ สาม ทั้งหมด ห้าสิบ นัดที่คัดเลือกอย่างพิถีพิถันนะครับแล้วก็ เอาใจคอบอลไทยเนาะ ว่าจะได้ดูทั้งฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรนาราคับหรือแม้กระทั่งจูบิโลเอวตะ สาเหตุสำคัญก็คือนักเตะกลุ่มแข้งไทยเราใน เจ ทู ทั้งสุภโชคสารชาติธีรพัฒน์ปือทองที่ไปอยู่ซัปโปโรแล้วนะครับแล้วก็มีบรเมศอาจวิไลด้วยกับจูบิโลอิวาตะนั่นเองข่าวดีนะข่าวดีอันนี้ย้ำเลยว่า ยิงสด ทุกสัปดาห์เจ็ดสิบแมตช์นะครับให้ได้ติดตามก็เป็นโอกาสที่ดีงามมากๆเลยผมเองเนี่ย ต้องบอกนะว่า เจ ทู อ่ะปีที่ผ่านมาหาดูยากจริงๆ ต้องไปมุดช่องทางธรรมชาติต้องไปหาช่องทางนู้นช่องทางนั้นดูนะครับแต่พอมาครานี้นะครับเรียกว่า บี จี จัดให้ก็เรียบร้อยครับสบายๆได้มาดูแข่งไทยกันแบบเต็มๆโดยเฉพาะในการแข่งขัน เจ ทู นะผมพูดได้เลยนะใครที่ดู เจ ทู แล้วมาดู J League เนี่ยอารมณ์คนละอารมณ์เลยนะคือ J League เนี่ยนะครับอาจจะต่อบอลจึ๊กจักจึ๊กจักเยอะหน่อยแต่สำหรับ เจ ทู เนี่ยใส่กันยับเยินยู่ยี่เลยทีเดียวแล้วก็อยากดูเหมือนกันว่าสุภโชคสารชาติกับปีที่เป็นการแข่งขันรูปแบบพิเศษแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ ฤดูกาลของทีมชาตินะครับโดยเฉพาะในการแข่งขันเอเชียนคัพแล้วก็รวมไปถึง ปรเมศด้วยนะครับกับจูบิโลเอวาตะที่ได้อยู่ด้วยนะครับยังมีธีรพัฒน์ให้ได้ดูแล้วก็ ผมว่าทาง บี จี ก็น่าจะหยิบคู่ใหญ่ๆของการแข่งขันเจลีกมาให้เราได้ชมได้เชียร์กันแบบเดือดๆมันๆนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลทีมชาติไทยอาจจะดูเงียบๆหน่อยแต่ก็มีข่าวมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ